อ่ะมา
เฮ้ยน้องตกใจหมดเลยอ่ะกำลังดูปู
ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
เอาของมือขึ้นไป
อืม อยู่อยู่ยังดิ้นอยู่เลย ราคาไม่แพงที่นี่
หัวละ
หัวละสี่ร้อยบาทสองชั่วโมงถ้ากินเบียร์ไม่อั้นชั่วโมงครึ่งราคาเท่ากัน
แต่ถ้าเกิดซื้อแยกเท่าไหร่นะเหยียบเท่าไหร่นะ
เหยื่อกะเหยื่อกันร้อยกว่าบาทไม่แพงครับ ของทุกอย่างสดผมรับประกันได้
พุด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 เลย
อืม
เดินแล้วเดินแล้ว
ตัวได้แล้วได้แล้ว ตอนนี้เรารอผู้มีปัญหาอีกคนหนึ่งจะมานะครับ
เจ้า
เดี๋ยวรอเข้ามาก่อน
เจ้า
อันนั้นอะไรอ่ะเหมือนตุ๊กแกเลยน่ะ
นั่นไง
น่ะไอตัวนั้นอะไรน่ะเหมือนตุ๊กแกเลยน่ะ
ขอย้ำอีกทีปูหิน พูดดีๆพูดดีๆ
พูดตามนะจ๊ะ
พูดตามดีๆปูหินอ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว มันสู้มันสู้
มันสู้มันสู้ผมบอกแล้วว่าสดจริง ให้ตายเธอได้แค่นี้แกะตั้งนาน
อ่ะ <laughs>